อ้อมค่ะ 4 โมงเย็นกว่าๆของวันศุกร์นะคะ คงจะต้องบอกกันว่าไปไหนมาไหนเดินทางด้วยความระมัดระวัง แล้วก็ดูหน่อยว่าแยกไหนแยกไหนที่จะมีการจราจรที่อาจจะติดขัดมากขึ้นหรือเปล่านะคะ มีการหลีกเลี่ยง หรือบางคนอาจจะต้องการเดินทางไปจุดนั้น ก็หาที่ทางที่จะไปให้ดีๆ จะขึ้นรถไฟฟ้า ก็ดูให้เรียบร้อยนะเพราะสมัยนี้
ครับ
คือถ้าเราเผลอฟังอะไรนานๆแล้วไม่ได้เปิดหูให้รอบอ่ะ
อืม
อันตรายนะกวง
อันตรายจริง
ถูกไหมเราจะรู้สึกป่ะว่าบางทีเราไม่รู้ว่าใครเดินตาม
อืม
มันเป็นไหมอ่ะ เพราะว่าการที่ใช้
เป็น
multitask อะหลาย
อืม
ๆ อย่างอะ
ครับ
บางทีมันทำให้
อีกเนาะ
สมาธิเราจะหายไปเมื่อก่อนเราเดินถนนเราจะเดินตรง
อืม
ๆ ถูกไหม
อืมถูก
แต่ตอนนี้มันจะเป็นแบบหูก็ฟัง
อืม
บางทีโทรศัพท์ก็พูด
อืมตาบางทีก็ดูอืม
ตาก็ดู หรือบางคนไลฟ์ไปตอนเดินอ่ะ
อืม
มันจะทำให้บางทีมันก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเกิดอะไรขึ้นเพราะฉะนั้นฝากเอาไว้สักนิดนึงวันนี้วันศุกร์คนน่าจะเยอะเพราะอย่าลืมว่าเรากลับสู่สภาพที่ทยอยทยอยเปิดจุดต่างๆ หลาย ๆ ที่แล้วนะคะ แน่นอนตอนกลางคืนก็ต้องคำนวณเวลากลับบ้านด้วยปะ
ถูกต้องเหมือนเดิมก็
ยังต้องถึงบ้าน3 ทุ่มอยู่ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะ
ถูกต้อง ยังไม่เปลี่ยนครับ
ถึงแม้ว่าจะมีว่าเอออันนั้นจะยุบอันนี้จะอะไรอะไรอย่างเงี้ย
ผ่อนผันบ้าง
เพราะฉะนั้นค่ะ ดูแลตัวเองให้ดีกลับถึงบ้านเหมือนเดิมทุกอย่างรีบอาบน้ำให้เร็วที่สุดค่ะ
EFM อารมณ์ดี
วันก่อนครับไปเที่ยวอินเดียมองอะไรไม่ค่อยเห็นเลยครับ
โอ้ยสงสัยที่นั่นหมอกลงเยอะนะคะ
โอ้ยเปล่าครับ เจอแต่อาบังเต็มไปหมดเลยครับพามพาม